วันนี้ฝนอยากที่จะมาอัปเดตข้อมูลของโครงการคลินิกแก้หนี้ ซึ่งในส่วนตัวฝนเห็นว่าเป็นโครงการที่ดี สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ในทางปฏิบัติได้จริงนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็มีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เป็นการขยายระยะเวลาในเรื่องของการที่ลูกหนี้เป็นหนี้เสียมีสถานะเป็น NPL ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปความนะคะก็คือว่าถ้าท่านไปตรวจข้อมูลเครดิตบูโรของท่าน แล้วข้อมูลณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสถานะว่าผิดนัดชำระหนี้ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นั่นล่ะค่ะหนี้บัญชีนั้นท่านสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ได้ หรือพูดกันง่ายๆก็คือว่าถ้าท่านผิดนัดชำระหนี้ในงวดเดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อยมา นั่นหมายความว่าโอกาสที่ท่านจะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ก็ ผ่านในข้อแรกแล้วนะคะ แต่อย่างไรเสียก็เรื่องนี้สามารถที่จะไปตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรได้นะคะ ซึ่งการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะนำบัตรประชาชนไปตรวจสอบแล้วก็ได้ข้อมูลมาเลยก็ได้ยังสถานที่ที่เปิดให้บริการเช่น สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงหรือว่าที่อาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่หรือที่อื่นๆที่ให้บริการนะคะ สามารถที่จะเปิดตรวจสอบข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตได้ หรือเดี๋ยวนี้ก็คือสามารถที่จะยื่นขอคัดทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าแอปพลิเคชันของธนาคารที่เราใช้อยู่นะคะ ก็ชำระค่าธรรมเนียมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติก็จะจัดการส่งข้อมูลมาให้กับเรานะคะ ข้อต่อไปที่ต้องทราบนะคะว่าใครบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ก็คือ หนึ่ง ต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ ข้อที่สอง หนี้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นั้นน่ะต้องเป็นหนี้ไม่มีหลักประกัน นั่นหมายความว่าเช่นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆที่ไม่มีหลักประกัน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะสูง ก็คือจะเป็นร้อยละสิบแปดขึ้นไป แล้วก็ถ้าผิดนัดก็จะอยู่ที่เพดานสูงสุดเลยก็คือร้อยละยี่สิบแปดต่อปีนะคะ ข้อต่อไปที่ต้องทราบก็คือว่าแม้ว่าท่านจะผิดนัดชำระหนี้กี่ใบกี่วงเงินก็ตาม แต่ต้องผ่านเงื่อนไขแรกนะคะว่าใบหรือบัตรที่จะเข้าร่วมโครงการได้นั้นเนี่ยต้องเช็คสถานะณเดือนกันยายนก็คือมีสถานะการค้างชำระหนี้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และหนี้จะวงเงินเดียวหรือหลายๆวงเงินรวมกันก็แล้วแต่ต้อง ไม่เกิน สอง ล้านบาทที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามีหลายวงเงินและเกิน สอง ล้านบาทก็สามารถที่จะเลือกวงเงินเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ แล้วก็วิธีการในการสมัครไม่ยากเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะเสิร์ชข้อมูลใน Google นะคะ คลินิกแก้หนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดไปสมัคร พร้อมทั้งแนบเอกสารประกอบการสมัครก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน สอง ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็หลักฐานการรับรองเงินเดือนเพียงแค่หนึ่งเดือน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน มีอาชีพอิสระค้าขายก็ เอกสารทางด้านความสามารถในการชำระหนี้ก็ใช้ในเรื่องของ statement เดือนบัญชีย้อนหลัง สาม เดือนนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการได้ โดยส่วนตัวของฝนคือฝนให้คำปรึกษากับหลายท่านแล้วนะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและสามารถทำได้จริง เพราะว่าเมื่อเราเข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยดอกเบี้ยผิดนัดนะคะจะปรับเหลือเพียงแค่ร้อยละห้าเท่านั้น โดยที่นะคะคือถ้านับตั้งแต่ผิดนัดแล้วก็มีดอกเบี้ยสะสมมาเนี่ยเขาจะคิดเฉพาะต้นเงินที่เราผิดนัดดอกเบี้ยเขาจะตัดออกเลย และหลังจากนั้นก็ให้คิดดอกเบี้ยร้อยละห้า และที่สำคัญคือว่าแม้ว่าเป็นคดีความกันในศาลถ้าศาลยังไม่มีคำพิพากษานะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้โดยขอให้ท่านนั้นเนี่ยเดินทางไปศาลตามกำหนดวันนัดพร้อมทั้งแจ้งรายละเอียดกับศาลว่าปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการขอเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้และคาดว่าน่าจะทราบผลการพิจารณาอนุมัติของโครงการเมื่อไหร่แล้วก็ขอให้ศาลนั้นเนี่ยได้เลื่อนการพิจารณาเพื่อฟังผลของโครงการคลินิกแก้หนี้ด้วยประสบการณ์ที่ฝนเป็นทนายความแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะในคดีที่ลูกหนี้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ท่านก็จะเลื่อนเพื่อให้โอกาสเจ้าหนี้และลูกหนี้นั้นเนี่ยตกลงกันและเมื่อตกลงกันได้แล้วต้องไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาลอีกครั้งหนึ่งจากการที่มีการเซ็นสัญญาเข้าสู่โครงการปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะคะซึ่งเงื่อนไขในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับโครงการคลินิกแก้หนี้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหนี้ที่เราเป็นหนี้นั้นก็สามารถที่จะปิดจบได้ภายในห้าปีในแต่ละเดือนที่ผ่อนชำระไปก็จะเป็นการลดต้นลดดอกแล้วก็ชำระเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เพียงแค่ที่เดียวหลังจากนั้นโครงการคลินิกแก้หนี้ก็จะจัดสรรในเรื่องของจำนวนหนี้เพื่อไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ตามสัญญาและที่สำคัญที่สุดคือว่า ที่พูดถึงเรื่องของบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆเนี่ย ธนาคารสถาบันการเงินที่ประกอบกิจการในเรื่องของการให้กู้ยืมเนี่ยเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ทั้งหมดกว่า ยี่สิบ สถาบันนะคะซึ่งโดยประมาณในการผ่อนชำระหนี้คร่าวๆอยู่ที่เพียงแค่ร้อยละหนึ่งต่อเดือนของยอดหนี้เช่นถ้าเป็นหนี้ หนึ่งแสน บาทก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหากต้องการที่ชำระหนี้ให้หมดเร็วกว่านั้นก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็เพิ่มจำนวนงวดในการผ่อนได้โดยส่วนตัวฝนเห็นว่าถ้าเงื่อนไขของโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยสามารถทำเป็นแพทเทิร์นเงื่อนไขแห่งการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ของศาลต่างๆได้โดยที่ไม่จำเป็นว่าลูกหนี้ต้องเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ฝนเห็นว่าน่าจะเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้ไม่มีประกันหนี้บัตรกดเงินสดหนี้บัตรเครดิตพวกนี้ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็เป็นการลดเวลาทำให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้เร็วขึ้นลูกหนี้ก็สามารถที่จะปลดเปลื้องหนี้ได้โดยให้สอดคล้องกับศักยภาพสงสัยก็สามารถเสิร์ชเข้าไปในที่โครงการคลินิกแก้หนี้ที่จะแชทสอบถามข้อมูล กับเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะคะ เป็นการให้บริการที่รวดเร็วมาก เพราะฝนก็ลองใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ย คือประทับใจในเรื่องของความรวดเร็วและการให้ข้อมูลของเจ้าหน้าที่ค่ะ ยังไงก็ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ